สวัสดีครับผมพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยหรือไม่เคยหรือเปล่านะเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะเพราะว่าล้อมือสองมาปุ๊บขายเลยแต่วันเนี้ย เมื่อวานที่เก้าเดือนเก้าใช่ไหมไม่ทันวันที่เก้าไม่เป็นไรครับไม่ทัน Shopee Lazada ไม่เป็นไรครับมาช็อปที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันที่เดี๋ยวจัดให้วันที่เก้าเดือนเก้าแล้วแล้วลงท้ายด้วยเลขสวยด้วยเก้าด้วยนะครับนะก็ มีล้อมือสองครับนี่ที่เห็นด้านหลังหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชุดเนี่ยเป็นหกชุดอ่าสี่ชุดเป็นหกชุดอ่าไปแล้วลิ้นกูนะ สี่ชุดนะครับเป็นหกรูทั้งหมดเลยเดี๋ยวมาเริ่มจากชุดแรกครับครับนี่ชุดแรกของเราครับ Toyota Revo Rocco ครับ ตัว แบบโฉมปัจจุบันเลยนะครับนี่นะบอกเลยว่าล้อนี่สวยเลยนะครับ สภาพนี่ล้อนี่สวยนะครับไม่มีรอยเลยนะครับไม่มีเบียด ส่วนยางนะครับเป็นยางดอกอ่า เอ ที นะครับ เป็นดันลอปนะครับขนาดยางสอง หก ห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดยางปียี่สิบนะทุกคนนะแก้มขาวดันลอบ เอ ที นี่สวยมากล้อไร้ตำหนิเลยส่วนยางสวยมาดูดอกยางสิ นะ อ่าเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเป็นไง เอาได้นะครับบอกเลยนะเส้นที่สามอ่ะ เส้นที่สี่ล่ะผ่านนะครับนะแก้มสวยไม่เป็นรอยนะครับบอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับชุดนี้ล้อเลี่ยมๆนะครับสวยๆเลยนะครับสภาพแบบน้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียวครับก็ยางปียี่สิบชุดนี้เอาไปเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทโอ้โหว้าวว้าวว้าวมีเทิร์นราคาลงอีกนะบอกเลย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะลงท้ายด้วยเก้านะครับนะเดี๋ยวมาต่อชุดนี้นะ เวลหกรูนะครับเก้าครึ่งสิบครึ่งนะครับขอบสิบแปดนะครับ ที โอ อาร์ คิว นะครับคู่ยางซูแม็กสองห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ยางปีอะไรเอ่ยยางปียี่สิบด้วยทุกคนนะ อ่าปียี่สิบนะครับนี่ปียี่สิบสภาพก็ล้อมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับตามการใช้งานนะครับมีขอบมีเบียดบ้างนะครับเราไม่ซ่อมเราไม่เก็บนะครับชุดนี้นะขายเน้นขายตามสภาพดอกยางเป็นไงเอ่ย พอใช้งานนะครับคู่หน้านะอีกหนึ่งเส้นเป็นไงอ่าอ่าก็พอได้อยู่ครับเส้นนี้เป็นไงนะอ่าก็ได้อยู่นะอีกหนึ่งเส้น นะ อ่าโอเคคอนเซปต์ของเราวันนี้บอกเลยว่าล้อมือสองต้องลงท้ายด้วยเก้าหรือขึ้นต้นด้วยเก้านะครับบอกเลยว่าชุดนี้เอาไปเพียง เก้าพัน บาทโอ้โหว้าวว้าว เก้าพัน ส่งให้ฟรีนะจ๊ะ เก้าพัน บาทโอ้โหว้าวว้าวมามาต่ออีกหนึ่งชุดนะครับนี่บอกเลย ลายดอกไม้หกรูนะครับเก้าครึ่งสิบครึ่งครับมีเกลือบ้างนิดๆหน่อยแต่ว่าล้อไม่มีเบียดนะครับเนี่ยมีเกลือบ้างนิดๆหน่อยนะครับนะบอกเลยว่าถือว่าสวยเลยนะครับนะก็คู่ยางนะครับเป็นก็ซิล่าดีเซนตินะครับขนาดยางสองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปดนะครับยางปียี่สิบนะครับโอ้โหสวยๆเลยเฮ้ย สี่ชุดเนี่ยยางปียี่สิบทั้งหมดเลยอ่ะนะดอกยางเป็นไงโอ้โหดอกยางสวยมากครับสองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปดสวยครับอันนี้นะสวยนะครับโอ้โห บอกเลยสวยมากนะครับโอ้โหว้าวว้าวว้าวนะเส้นที่สี่เป็นไงนะอ้าวสวยนะครับผมบอกเลยนะครับขึ้นต้นลงท้ายด้วยเก้าครับชุดนี้ก็ไป เก้าพัน บาทโอ้โหอันนี้ยางสวยมากบอกเลยครับ เก้าพัน บาทเท่านั้นจัดส่งให้ฟรีตจวอยู่ที่ไหนจัดส่งให้ฟรีถ้ามาที่ร้านเทิร์นราคาลงอีกนะต่ออีกหนึ่งชุด ดี เอส พี นะครับตัวนี้บอกเลยว่าเก้าครึ่งสิบครึ่งล้อมันมีเกลือผมเอาไปทำสีให้ใหม่ครับเดิมๆมันมีเกลือนะครับทำสีใหม่เป็นอ่าทำเป็นขอบดำนะครับขอบดำโลโก้หยอดแดงเหมือนเดิมนะครับชุดนี้เก้าครึ่งสิบครึ่งโอ้โหยางเทพด้วยคู่ยางนิโตะสี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับผมสองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด ยางปีอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ้าวปียี่สิบนะโอ้โหชุดนี้ปียี่สิบล้วนๆเลยเว้ยนะเก้าครึ่งสิบครึ่งดูดอกยางนี่เป็นไงเอ่ยฮะอ่าคู่หน้าโอ้โหเส้นที่หนึ่งสวยครับเส้นที่สองเป็นไงเอ่ยดูซิอ่าเส้นที่สองได้อยู่นะครับเส้นที่สามเป็นไงเอ่ยอ้าวพอได้อยู่นะครับคู่หลังนะครับอีกหนึ่งเส้นนี้เหมือนจะมีกินริมริมนิดนิดนึงนะอ่าใครรับได้มาจัดเลยกินริมกินในนิดนึงนะครับก็ดูสภาพโดยรวมด้านหน้าสวยสามเส้นเนี่ยได้ไม่กินริมนิดนึงนะครับบอกเลยว่าชุดนี้เอาไปเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทโอ้โหว้าวว้าวแค่ทำสีใหม่ก็ สามพัน แล้วนะค่าทำสีนะแต่วันเนี้ยทั้งล้อทั้งยางบวกยางนี่ตก หนึ่งหมื่นเก้าร้อย โอ้โหบอกเลยนะว้าวว้าวว้าว หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทชุดนี้ เก้าพัน บาทนะครับนะก็ชุดนี้ก็ เก้าพัน บาทนะครับชุดหนึ่งของเราชุดแรกโลโก้ตรงรุ่นของเรา อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ครับบอกเลยว่าสวยๆแน่นอนครับแต่กล้องมาทางนี้หน่อยนะดูมุมกว้างหน่อยเออบอกเลยหกรูเอาใจสายหกรูครับเดี๋ยววันหลังมารีวิวข้างหลังนะครับนะห้ารูเรามีเพียบนะเดี๋ยวจะมาค่อยๆทยอยรีวิวนะครับเพราะว่าเราเพิ่งจัดโซนใหม่นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยมาร้านก้องล้อซิ่งยูนีรกมากแต่วันนี้จัดให้โล่งๆเลยเพราะว่าเราเพิ่งทำบุญร้านไปเมื่อวันที่หกนะก็อนุโมทนาสาธุนะครับนะกิจการรุ่งเรืองนะครับทุกๆอาชีพนะครับวันนี้ก็ฝากอุดหนุนก้องล้อซิ่งยูนีด้วยนะครับเอ็นดูนะครับผมสวัสดีครับ